ดีครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราก็ได้ชมฝีไม้ลายมือของสองสาวไทยเพียวบิ๋มให้กับสโมสรซาริเย่ที่สามารถพาทีมสโมสรซาริเย่ชนะ พี ที ที ไปได้แบบสุดปังนะครับ สาม เซตรวด คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกหนึ่งสกิลของสาวไทยที่บอกเลยว่าเมื่อคืนทำได้ดีงามมากๆเลยครับ คือสกิลการรับบอลแรก ซึ่งต้องบอกว่าทั้งเพียวบิ๋มแน่นอนว่าเป็นหัวเสาหลักนะครับ มีการเสิร์ฟจี้รัวๆอยู่แล้วครับ เพื่อที่จะทำลายประสิทธิภาพเกมรุก แต่บอกเลยว่าเกมเสิร์ฟของผู้เล่นคู่แข่งนะครับ ไม่สามารถทำอะไรเพียวบิ๋มได้เลยครับ เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เพียวกับบุ๋มบิ๋มสามารถเปิดบอลแรกได้แบบสวย เปิดบอลแรกได้ดีทำให้ตัวเซตทำงานได้ง่าย และสามารถรุกกลับได้แบบประสิทธิภาพนะครับ สิ่งนี้ก็ต้องชื่นชมเพียวบิ๋มจริงๆครับ ตั้งแต่ในนามทีมชาติแล้วก็สามารถเปิดบอลแรกได้แบบสุดปัง มาเมื่อคืนก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมน่าประทับใจ